คนไหนอยากแกงไตปลาขายก็มาบ้านเราอีกเนี่ย
อืม
เดี๋ยวแล้วก็ใส่ปลาอีกปลาไหน ปลาแล้วก็ใส่ถั่ว เดือดแล้วเดือดแล้ว ถั่วใส่ชูรสยัง ชูรสอยู่ไหน
พี่เขาให้ถุงเดียว
บอกว่าใส่ชูรสไม่ใส่ชูรสก็อร่อย
<laughs>
มันบอกว่าบ้านมันไม่ใส่ชูรส จริงเหรอ ใส่นิดนึง
ใส่นิดนึง ใส่นิดนึง
เจ๊มีปากกาไหมเนี่ย
โลนึงเหลือนิดนึง
อยากให้เซ็ต
นี่ใส่แค่นี้พอ
อ๋อ
เจ๊อยากให้เซ็ตให้มีปากกาไหม
เคล็ดลับต้องใส่ ต้องใส่นะชูรสอ่ะ
นี่
เสร็จยังจะกลับยัง เอาอยู่นี่ไปก่อน อ่าแม่สุกแล้วมาเลยตักเลยขึ้นเลย เอาช้อนมากินนี่บอกว่ามันอร่อยไข่แกงก็อร่อย
ใช่ครับ
เออถ้าได้สูตรนี้ไปเนี่ยขนาดลูกน้องพี่ยามันไม่ได้เก่งเลยนะ
ครับ
เนี่ยมันทำอะไรไม่เป็นเลยเนี่ยวันๆมันนอนอย่างเดียว
เอาครับคลิปนี้ก็บ่าวนิพลก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์
วันๆมันไม่ทำอะไรมันก็ยังทำได้อ่ะ
กด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมมา
เออ
ร้านพี่ญานะครับผมกับร้านพี่ญาคนรุมนะคลองสามปทุมธานีครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ถ้าไม่มีไตปลาสามตัวนี้คุณแกงได้เลยแล้วก็มาดูสูตรบ้านเราเลยเราจะแกงให้ดูกระทะต่อกัน
คือมาเรียนรู้ตู้ได้เลย
คือแกงทั้งวันน่ะเออคนไหนอยากเรียนก็เข้ามาเลยจับมือสอนเลย คนไหนแกงไม่เป็นก็ยังไม่ออกจากโรงงานอ่ะ
อันนี้ไก่ทอดพี่ยาก็ต้มไปหลายรุ่นแล้ว
โอ้ยเรียนไปขายกันรวยกันทุกคนแล้วตักขายกินเองไง โอ้ แม่เอากระมังมาไหม
อ่าหลบครับหลบ
เตาก่อนเตาก่อน
หลบครับหลบ โอเคครับ
ค้ายืนรออยู่มันก็ยืน นะมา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  ตักมาตักมาดูสีสันเนี่ยน่ากินไหม เออตักเลยตักเลย เออ หอมมากเลย หอมหอมหอม
สูตรเข้มข้นเลยนะ
หอมมากหอมมาก โอ้ยหน้าตาดีนะ อะไรของมันวะแม่ ไอ้เจียว พี่แกง ต้องคนดิ มันไม่คน มันไม่เละหรอกมันไม่คน เอาตักมาตักมา
สูตรเข้มข้นนะแกงไตปลา
เข้าตามันเลย หอมหอมหอมไปไปไปแม่พอเดี๋ยวตักขายก่อน มาไปไปไปยกไปลูกค้าอยู่รอ มาเลยใครจะเอา
อ๋อ
ไปดูหน้าบ้านอีกเรา หมูแผ่นทอดคนไหนอยากเรียน
นี่ก็จะเป็น
ก็สองร้อยยี่สิบห้าไง
หมูแผ่นทอด
มาเข้ามาไปเรียนก่อนไหม ทอดล่ะ ทอดไปสิ กลัวอะไรล่ะก็ทอดเลย เข้าไปทอดเลยไปเข้าไปทอดเลย
เป็นเรียนอ๋อเรียน
นี่เอสอนเขาหน่อย คนไหนมานะอยากเรียนกับเรานะ ต้องไปทอดนะ ถ้าไม่ทอดเนี่ยพี่ยาไม่ให้ซื้อหมูนะ
อ๋อต้องฝึก ต้องฝึกทอดด้วย
เพราะว่าอะไรเดี๋ยวกลัวเขาไปทอดแล้วทอดไม่เป็นไง แล้วมันเสียหมู
นี่นี่สูตรสูตรนี้นะ หมูแผ่น
อ๋อทอดมัดเร็วๆมัดเร็วๆลูกค้าเต็มร้านแล้วนะ มัดไวๆมัดไวๆ ดูคนรอหมูดินะเต็ม
อันนี้ต้องเรียนรู้ด้านหลัง
ไป จะไปหน้าบ้านอีกตรงน้ำลำไยโอ้โหน้ำลำไยพี่ยาตักให้ดูมาแก้วละยี่สิบน้ำลำไยพี่ยาไปไปดักรอตรงน้ำลำไยแต่พี่ยาตัก ไปไป ไปไปไปตักน้ำแข็งมาเดี๋ยวแม่ตักให้น้ำลำไย